พามาดูการใช้งานสกรูสองแบบนะครับสำหรับการยิงฝ้าหรือว่าผนังเบานะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นสกรูที่ด้านใต้หัวเขาจะเรียบๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเหมาะสำหรับในการยิงพวกยิปซัมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยิปแผ่นยิปซัมมันจะไม่ได้มีความแข็งแรง หน้าผิวเขาจะไม่ได้แข็งแรงครับ เราสามารถยิงแล้วกดลงไปได้เลย แต่ถ้าเราเอาเป็นสกรูหัวเรียบๆเหมือนกันนะครับ มายิงกับตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หรือว่าเป็นพวกตัว Cera Board หรือว่า Smart Board นะครับ จะเห็นว่า ต่อให้เราออกแรงกดยิงสกรูเท่าไหร่เนี่ยหัวมันก็จะไม่จมลงไปนะครับ ถ้าเราออกแรงมากๆ อาจจะทำให้สกรูรูดหรือว่าตัวแผ่นแตกได้นะครับ เขาก็จะมีสกรูอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยลักษณะพิเศษเขา จะมีใต้หัวเขาเป็นรอยหยักนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ในการยิงพวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ จะเป็นพวก Cera Board หรือว่าตัว Smart Board นะครับ เวลาเรายิงลงไปแล้วเนี่ยเรากดตัวสว่านหรือออกแรงยิงนิดนึงเนี่ยตัวหัวเขาก็จะจมลงไปเลยนะครับ อันนี้การใช้งานก็ต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับว่าเราใช้ฝ้าหรือว่าผนังเบาลักษณะแบบไหนนะครับ